สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันเกี่ยวกับคนที่ใช้ระบบ Inverter ตัวใหญ่ๆกับ Battery ที่เป็นแบตลิเธียมแล้วมี บี เอ็ม เอส นะครับ เราจะเจอปัญหาอยู่บ่อยมากเวลาผมส่งงานลูกค้าไปเวลาลูกค้าเอาเครื่องไปต่อแล้วบอกว่ายกเบรกเกอร์ Battery ขึ้น บี เอ็ม เอส ตัดทันทีนะครับ ผมก็เลยแนะนำนะครับต้องยกขึ้น สองสาม เที่ยวมันถึงจะทำงานได้ บี เอ็ม เอส ก็ถึงจะเลิกตัดอาการนี้เกิดจากเนื่องด้วยด้านใน Inverter เนี่ยมันจะมี capa อยู่ ซึ่งเป็น capa ความจุสูงมาก แล้วก็ขนานกันอยู่หลายตัวทำให้เวลาเราต่อ Battery เข้าฝั่งขั้วแบตตรงนี้มันจะมีการ spark หรือเวลาเรายกเบรกเกอร์ Battery แบบนี้เวลาเรายกเบรกเกอร์แบตขึ้นมันจะมีการกระชากกระแสค่อนข้างสูงเพราะต้องประจุกระแสเข้า capa นั่นเองทำให้ถ้าใครใช้แบตลิเธียม บี เอ็ม เอส บางรุ่นอาจจะตัดนะครับยกขึ้นทีไรก็ตัดยกขึ้นทีไรก็ตัดโดยเฉพาะ บี เอ็ม เอส รุ่นที่ดีๆ sensitive มากๆยกขึ้นแป๊บตัดยกขึ้นแป๊บตัดไม่ว่าจะ บี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย แอมป์ สองร้อย แอมป์ สามร้อย แอมป์ก็แล้วแต่ทำไม บี เอ็ม เอส มันตัดก็เพราะมันกระชากกระแสเข้า capa สูงนั่นเองนะครับและอีกอย่างก็เสี่ยงที่จะทำให้ บี เอ็ม เอส ตัวนั้นๆช็อตไปเลยก็อาจจะเป็นไปได้เนื่องด้วยมันดึงกระแสกระชากชั่วขณะเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับคลิปนี้ผมเลยมีวิธีป้องกันมาแนะนำสัก สองสาม วิธี อ่าวิธีแรกก็คือนี่ใช้ตัวนี้ถ้าใครมีถ้าใครหาได้ถ้าใครสั่งของออนไลน์อยู่แล้วนะครับสั่งมาติดไว้ก็ได้นะถ้าใครอยากใช้ตัวนี้เป็น เอ็น ที ซี นะครับตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบ โอห์มจะใช้เบอร์อื่นก็ได้ ห้าสิบ โอห์มหรือ หนึ่งร้อย โอห์มก็ได้นี่ เอาเบอร์นี้เลยก็ได้นี่ไปสั่งนี่ ยี่สิบ ดี ขีดยี่สิบ เอ็น ที ซี ใช้ตัวนี้ในการ soft start เพื่อที่จะ ป้อนไฟส่วนหนึ่งเข้า capa ก่อนเพื่อลดการกระชากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับส่วนวิธีที่สองก็คือใช้งานลักษณะเดียวกันแต่เป็นอุปกรณ์คนละอย่างก็คือใช้เป็นตัวต้านทานขนาดใหญ่ๆเช่น ห้า วัตต์หรือ สิบ วัตต์นะครับความต้านทานเนี่ยก็สักประมาณ ห้าสิบ โอห์มหรือ หนึ่งร้อย โอห์มก็ได้แต่ต้องเป็น ห้า วัตต์ สิบ วัตต์นะครับมันจะเป็นตัวต้านทานที่เป็นกระเบื้องนะแบบนั้นก็ได้เอามา อนุกรมเพื่อที่จะให้ไฟผ่านตัวเนี้ย เข้าไป capa ซะก่อนเพื่อลดการกระชากเพื่อลดอาการที่เพื่อลดความเสี่ยงที่ บี เอ็ม เอส อาจจะเสียได้นะครับส่วนถ้าใครมีหาอุปกรณ์พวกนี้ไม่ได้ ถ้าบ้านมีหลอดไฟที่เป็นหลอดไส้หลอด สิบสอง โวลต์นะครับนี่นะ อันนี้มันหลอด สองร้อยยี่สิบ มันใหญ่ไปหลอด สิบสอง โวลต์หลอดไฟหน้ารถนั่นแหละนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนั่นแหละที่เป็นหลอดไส้เอามาอนุกรมกันสัก สองสาม หลอดนะครับแล้วก็เอามาอนุกรมกับสายขั้วใดขั้วหนึ่งอาจจะเป็นขั้วบวกหรือขั้วลบนะครับเห็นนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนี่เอามาอนุกรมกับสายยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วชาร์จประจุเข้า capa ซะก่อนอย่าอ่าอย่าพึ่งต่อสายเข้าเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ผมจะขึ้นเบรกเกอร์ไว้เลยนะครับถ้าเราขึ้นเบรกเกอร์ไว้แบบนี้เอาสายไปแตะขั้วบวกรับรองนะครับมีกระชากดังปั้งแน่นอนนะครับแล้วเราจะเอาอุปกรณ์ที่ผมว่าเนี่ยมาอนุกรมขออภัยมีมือเดียวนี่ อ่าทำยังไงเอ่ยนี่ เอามาอนุกรมกันแบบนี้นะครับ แปะไว้แบบนี้เลยแล้วก็จิ้มเข้าไปนี่ขั้วหนึ่งมันจะสัมผัสอยู่กับขั้วบวกอีกขั้วเราก็เอาไปจิ้มเข้ากับขั้วของ Inverter อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับใครไม่กล้าก็ให้ช่างเขาทำนะยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วนะครับนี่แตะเลย แตะไม่ถึงอีก นี่เห็นไหม อ้าว Inverter ดันเปิดเครื่องไว้แหม่พลาดเลยเดี๋ยวปิดก่อน อ่ะปิด Inverter ไว้ มันจะไม่กระชากนะครับทำแบบนี้นะเห็นไหมอนุกรมไว้ นี่ปุ๊บมาแตะนี่เห็นไหม พอแตะแล้วตอนนี้ capa ด้านในเครื่องจะมีแรงดันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเรายกเบรกเกอร์หรือเวลาหรือว่าเวลาเราแตะสายมันจะไม่ spark นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมไม่ spark เลย นี่เราก็ต่อเข้าแบบปลอดภัยได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับสำหรับการลด spark นั่นเองนะเพื่อป้องกัน บี เอ็ม เอส ของเราที่อาจจะเสียได้ด้วยนะครับ spark แรงๆบางคนนะลูกค้าบางคนที่ผมส่งเครื่องสิบกิโลวัตต์ไปเนี่ย capa ด้านในความจุมันสูง ยกเบรกเกอร์แบตขึ้นอ้าวเครื่องช็อตหรือเปล่าช่างทำไม บี เอ็ม เอส มันตัดยกขึ้น สามสี่ รอบก็ยังตัดอยู่นะครับมันเป็นเรื่องปกติที่ บี เอ็ม เอส จะตัดเพราะว่า capa มันกระชากนะครับแนวทางก็คือว่าเรายกขึ้นครั้งแรก ยกขึ้นครั้งแรกเนี่ยแรงดันส่วนหนึ่งมันจะสะสมไว้ในเครื่องแล้วแต่ บี เอ็ม เอส มันจะตัดไปแล้วทำให้แรงดันส่วนที่สะสมไว้มันก็จะมีประมาณหนึ่งเรายกครั้งที่สองแรงดันก็จะสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเรายกครั้งที่สามแรงดันก็จะสะสมขึ้นมาอีกจนประมาณครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่มันก็ถึงจะเลิกตัดนะครับ บี เอ็ม เอส มันถึงจะเลิกตัดเพราะว่า capa มันอิ่มตัวเป็นที่เรียบร้อยก็คือมันประจุกระแสเต็มแล้วมันก็เลิกกระชากนั่นเองนะครับถ้าใครเจอปัญหาว่ายกเบรกเกอร์ Battery ขึ้นแล้วนะครับอ่า บี เอ็ม เอส ตัด ก็แสดงว่า capa มันกระชากยกเว้นแต่ว่าเครื่องมันจะช็อตนะอันนั้นก็เป็นอีกเคสหนึ่งถ้าสมมุติว่าซื้อเครื่องมาใหม่อย่างเงี้ยยกเบรกเกอร์ขึ้นเลยโดยส่วนมากอ่าเครื่องอาจจะไม่ได้ช็อตอยู่แต่อาจจะ บี เอ็ม เอส อาจจะตัดเพียงเพราะว่า capa มันกระชากเท่านั้นเองกับอีกอย่างหนึ่งเคสที่ผมส่งงานลูกค้าไปก่อนส่งงานผมก็จะมา test ให้ดูอยู่แล้วว่าเครื่องมันทำงานได้แต่ถ้าเอาไปยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้ว บี เอ็ม เอส ตัดอย่างเงี้ยมันโอกาสที่ว่า capa จะกระชากเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ทำตามวิธีนี้หรือว่าถ้าหาอุปกรณ์ตามนี้ไม่ได้จริงๆสั่งซื้อไม่ได้จริงๆก็ให้ยกเบรกเกอร์ขึ้นประมาณ สองถึงสาม เที่ยวแล้วมันจะทำงานได้นะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ